คนเฮ้ยอะไรเนี่ยขนมควยลิงคืออะไรทุกคน มันคืออะไรครับเนี่ย
ขนมกะลอจี้ค่ะ
ป้ายชื่อนี้ฮะ ขนมคอลิงนะครับผมนี่
ครับ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ
มีทั้งกระดอง มีทั้ง ควยลิง <laughs> มีสองอย่างเลย
<laughs> เฮ้ย ยังไงนะยังไงเดี๋ยวต้องลองหน่อยแล้วล่ะ
เดี๋ยวหนูถ่ายกันนะคะแป๊บนึงขอถ่าย
ครับ
ครับผม
กับพี่แชมป์มา วางแก้วก่อนไป
ยังไงครับเนี่ยมันขายยังไงฮะอันนี้
ลองชิมลองชิม
มีชิมได้ด้วยแป๊บนึงนะชิมเลย
ผมเอาอะไรกล่องหนึ่ง
ชิม โอเค ชิมเลยฮะสดสดโอ
กระเป๋าวางไว้ข้างๆกันก่อน้ไป
เฮ้ยอร่อยทุกคน เอาเลยครับเอาด้วยเอาด้วย
พี่ค่ะหนูขอยืนตรงนี้แป๊บนึงได้ไหม
ค่ะค่ะได้จ้ะ
ไม่ย่อเลยเหรอหนึ่งสองสาม หมายตรงนี้ หนึ่งสองสาม
ชิ้นละเท่าไหร่ครับเนี่ย
30ครับ
โอเคผมเอาชิ้นหนึ่งอะ
นี่ก็อร่อยนะ
อ๋ออันนั้นคืออะไรฮะ
อันนี้ขนมควยลิงขึ้นชื่อเมืองจันทร์เนี่ย
อ้าวแล้วอันนี้คือไม่ใช่ควยลิงเหรอ
อันนี้กะลอจี้
อันนั้นก็รอจี้
กะลอ
อันนี้
ค่ะกะรอ
จี
ควยลิง
จี้
อ๋อควยลิงอันไหนอร่อยกว่ากัน
เหมือนกันเลยอร่อยคนละอย่าง
ผมเอามาอย่างละอันนะเท่าไหร่
ครับผม อย่างละ30
เป็น60นะโอเคแล้วสแกนไป ดูกันนะนี่อันนี้คือควยลิงเนาะโอเค
ครับอันนี้ควยลิง
แล้วไอ้กะลอจีนี่ลุงต้องคลุกยังไง
ครับกะลอจี้เดี๋ยวผมคลุกไปแล้วจะเอาแยกน้ำตาล
ไม่ครับคลุกให้ผมเลยเดี๋ยวผมกินเลย อันนี้คือเจ้าเก่าแก่เลยเนาะ
โอ้เมืองจันทร์มีเจ้าเดียว
เมืองจันทร์มีเจ้าเดียว โอ้โห จัดไปครับลุง แสดงว่าต้องอร่อยจริงฮะนี่
โอ้ยลูกค้าผมเยอะนะเนี่ยลูกค้า
นี่
จริง
ลูกค้าเยอะด้วยนะ
ๆลูกค้าเขากินแล้วติดใจบอกอร่อยมาก
ได้ครับจัดไปครับ ขอต้ม ไม้จิ้มด้วยนะฮะ
ถ้าไม่ได้
โอเค
เสียใจไปตลอด ผมไม่ปิดแล้วมันร้อน
อะไรนะอะไรนะครับ
โอเคครับผม
เออไม่ชิมแล้วเสียใจตลอดชีวิตทุกคนโอ้โห ของแท้ของแท้เลยของมีชื่อนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่ากะรอจีนะฮะอันนี้ จริงๆมันต้องทานตอนร้อนๆแต่ว่าอันนี้แบบมันไม่ร้อนแล้วก็ลอง
เดี๋ยวรอต้องรอแดดออก
อุ้ยไม่ใช่ แดดออกเขาไม่ได้กิน อันนี้ฮะคอลิงคืออันนี้ลองโรยครับ อร่อยจริงนะนี่ฮะเนี่ยมันมาเป็นประมาณนี้ก็ของลิงแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มัน
นี่นะถ้ากินตอนร้อนๆคงยิ่งอร่อย
นี่กินจริงจังแล้ว